สบายดีพี่น้อง เบิดทุกคู่ทุกคน ทุกหม่องทุกบอน ท่านผู้ชมทั้งหลาย อืมสาวจ่อยกำลังสิล้าง ถ้วยพี่น้อง
สบายดีพี่น้องตอนนี้ล้างตัวพี่น้อง
อืม
ต้องล้างพี่น้อง
กินแล้วต้องล้างพี่น้องเพิ่นว่า เป็นกินแล้วก็เป็นล้างพี่น้อง
ต้องล้างพี่น้อง
อ่า สาวจ่อยกำลังสิล้างถ้วยล้างกระโตพี่น้อง อ่ะวันนี้ก็กินหลายอย่างเลยพี่น้องเอ้ย ตำก็กินมาเลยพี่น้องสองขกละ
สอง
กินขี้เหลา ตำใส่หมากโพอีกพี่น้อง แม่น กินหลายอย่างมานี่พี่น้องเอ้ย
ตำปูนตำปู
แม่น
อะไรอย่างพี่น้อง
แต่นี่ห้าคำจักสิกินหยังอีกแล้วพี่น้อง สิบ่มีท้องใส่เลยละ มีแต่กินซุ่มกินซุ่มหลาย ล้างไปน้ำมาสั่นพี่น้อง
น้ำ
จกไว้หลายมันสิหลาย
เออ
อืม กินแล้วล้างไปน้ำกินแล้วล้างไปน้ำพี่น้อง มันจังยังเหลือบ่หลาย
หมูว่าเนี่ยกินหมูเป็นไข่เป็นนาว
ว่านนี่กินหมักโม
อืม
ทางในเพิ่นว่าสาวจ่อยเมื่อวานนี่กินหมักโมจนเป็นไข้เป็นหนาวเพิ่นว่าเป็นหวัด
ไข่เป็นหวัด
อืม
มันหวานเลย
แม่นมันหวานเพิ่นว่า
อืม
สาวจ่อยทำความสะอาดแล้วพี่น้องล้างถ้วยล้างบ่วง ล้างกระโตก กินแล้วต้องล้างคันกินบ่ล้างเลย มันสิบ่มีแนวใส่เพิ่นว่ามื้อหนึ่งกินจักเท่าใดอย่าง พี่น้องเอ้ย
สองเถื่อสามเถื่อ
แม่ สองเถื่อสามเถื่อกินแหละ กินไปแล้วต้องล้าง
สาม
มึงไหนพี่น้อง อืม สาวเพิ่นใส่ สไลด์สกอตทูคักแน่พี่น้องเอ้ย สาวจ่อยเพิ่นเปลี่ยนไปได้มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเพิ่นได้ผมสีทองงามงามเพิ่นว่า
สิบสี่ผักพี่น้อง
เอฟ ซี ผากมาให้พี่น้องเพิ่น ได้เงินไปอีกพันหนึ่งพี่น้องเอ้ย เพิ่นเงินเพิ่นก็สิแพงไว้เฮ็ดเฮือนว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดเฮือนยังเฮือนแล้ว
แม่นเพิ่นยังเฮ็ดเฮือนบ่แล้วพี่น้องเพิ่นก็เพิ่นก็บ่บ่ใช้หลายเพิ่นว่าประหยัดใช้เพิ่นสิเก็บเงินไว้เฮ็ดเฮือนให้มันแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เด้
เก็บเงินหน่อยพี่น้อง
แม่นโฮมไว้เพิ่นว่า เฮ็ดเทื่อละหน่อยโฮมไว้เพิ่นว่า ได้มื้อละพันโฮมไว้สิบมื้อก็ได้หมื่นแล้วเนาะจอย พยายามเฮ้ย อืม เฮาพยายามเก็บไปเรื่อย
เฮ็ดเป็นครัวอยู่แล้ว
ๆแม่น เก็บไว้เก็บไว้เรื่อยๆโฮมกัน หลายเถื่อพันก็ฮอดหมื่นเนาะหมอ จังหน่อยก็จุ๊บ
จะเอาต้นขั้วคือก่อนจะเอาหน้าบ้าน
แม่นเพิ่นสิเฮ็ดเรือนครัวซะก่อนเพิ่นว่าพอได้อันอันบ่อนอันดังไผนึ่งข้าวนึ่งน้ำบ่อนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเพิ่นว่าพี่น้อง
ก็สิมีมองไว้เด้
เรือนครัวแล้วจะสิเฮ็ดทางหน้าบ้านเพิ่นว่าอือ เอฟ ซี เพิ่นฝากมาให้ อือ
โอเค
แม่น เพิ่นก็ขอมกขอบใจหลายๆเด้อเพิ่นว่า เอฟ ซี ผู้ฝากเงินมาให้ก็ดีเอื้อใหญ่ผู้ใจดีก็ดีอือ
อืม
ช่วยอัน สาวจ่อยเฮ็ดเรือน
คนห้ามขับพี่น้อง
แม่นย้านบ่มีหม้องอยู่หม้องเซาโอ้ย เอฟ ซี ก็ใจบุญแท้ๆ
อืม
อือ ขอให้ได้ ให้อยู่ดีมีแรงเด้อ เอฟ ซี สาวจ่อยก็ดี อือ ให้มั่นขวัญยืน ให้ห่างให้มีให้ร่ำให้รวยกว่าเก่าแล้วบาดนี้น่ะ
แม่น
อือ มาอุดหนุนช่วยสาวจ่อย เฮ็ดเรือน สาวจ่อยอนามัยล้างถ้วยล้างหม้อพี่น้อง ล้างกระโตกกระเตี่ยวเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย อือ
เจ้าไปบีบแต่แล้วมัน
สาวจ่อยเพิ่นก็มาแต่เช้าไงเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยยังบ่ได้เมื่ออยู่
แต่เศร้า
อือ
ที่แบบตามมือมือ
แน่จะค่ำ ยังบ่ได้เมื่อเพิ่นว่าแล้วนี่บางเทื่อก็สิได้เมื่อเพิ่นว่า อือ
ถ้ามีเวียกเห็ดต่อพี่น้อง
น่ะ อือ
ที่จะมีเวียกกับเมื่อถ้ามีเวียกเห็ดต่อ
คันมี คันมีเวียกก็เฮ็ดต่อเพิ่นว่าคันบ่มีเวียกก็เมื่อเพิ่นว่า
อืม
อือ สาวจ่อยคนขยันพี่น้อง อือเพิ่นก็รู้จักอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นกินแล้วก็ล้างพี่น้อง กินไว้แล้วก็กินแล้วแล้วก็ล้างไปนำพี่น้องล้างไว้ บัดเทื่อหน้ามันจั่งสิมีอันใช้อีกพี่น้อง เพราะว่าทางบ้านโนนสูงเพิ่นก็กินดูดูพี่น้องเอ้ย อือ กินตำข้าวปุ้นแล้วบัดกินอันตำขี้เหล้าต่อพี่น้องเอ้ย
รับรองพี่น้องเอ้ย
อืมเรียบร้อยเพิ่นว่า เรียบร้อยแล
จานไม่แห้ง้ก่อนจะเก็บเขา
วเพิ่นว่า อืม
มันคืออ่าง
ล้างลงเลยหมอสไลด์
อ่า
แต่ตีนน่ะล้างลงเลย
คืออ่างนะ
สิเฮ็ดหยังบัด
น้ำมัน
อืมมันอัน น้ำสไลด์อันโทมัน อ้าตะ พอน้องมิ้นผัดถือหยังอีกแล้วเนาะพี่น้องอ่ะ
สบายดีพี่น้อง
อืม
ป้อนข้าวลูกสาว
เออเพิ่นสิป้อนข้าว
ลูกสาวหิวข้าว
ป้อนข้าวน้องมิ้นว่าซะ
สาวหิวข้าว
อืม มีข้าวแล้วเพิ่นน่ะ น้องมิ้นหากะตื่นแต่นอนบ่ได้กินน้ำหมูพี่น้อง หากะสิกินข้าวพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยพุ่นน่ะสาวจ่อย
ได้ที่เลย
แน่
ได้พี่น้อง
เนาะ ทำความสะอาดอยู่บ้านโนนสูงพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ดี อ่ะ มามากินข้าวอยู่บ้านโนนสูงพี่น้องมื้อนี้สาวจ่อยก็ดีโอ้กระเป๋าเพิ่นก็ตึงแล้วพี่น้อง
ลาเลยพี่น้องบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์นะน้องแม
อืม ไป แน่
เมตาเด้อ
อ่ะเพิ่นฝากกดไลค์กดแชร์อันกดติดตามช่องแม่ต้าเด้อพี่น้องเพิ่นว่า
กดไลค์กดแชร์พี่น้องบ๊ายบาย เมตาพี่น้องกดไลค์กดแชร์พี่น้องบ๊ายบาย
บาย คลิปหน้าพบกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ จบไว้ส่ำนี้เนาะคลิปหน้าพบกันใหม่สบายดี